ไมล์ของคันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น ต้นๆนะคะ ไฟหน้าของคันนี้จะเป็นฮาโลเจนนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์สภาพดีนะคะ คันนี้จะได้เป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีรถเข้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าสวยมากเนียนทั้งคันเลยนะคะ ปีใหม่ด้วยนะคะ ใครได้ไปคือโคตรคุ้มกับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux Revo Z Edition Entry ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ รายละเอียดรอบคันกันนะคะ ว่าจะสวยกันมากขนาดไหนนะคะ เริ่มจากตัวกระจังหน้าก่อนเลย นี่เลยกระจังหน้าเนียนๆนะคะ สีดำเงาตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไฟหน้าของคันนี้จะเป็นฮาโลเจนนะคะสวยมากๆเลยนะคะคันนี้ตัวแม็กนะคะจะได้แม็กอลลอยเดิมๆขอบ สิบหก นะคะ สวยๆเลยยางดันลอปนะคะ ดอกยางเหลือๆเลย แล้วก็ข้างบนนี้นะคะ จะได้เป็นสติกเกอร์นูนเดิมๆจากโรงงาน แล้วก็กระจกพับมือนะคะ มีคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็น Open Cab นะคะ เปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยขนของเดินเข้าออกได้สบายนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอยอาร์คนะคะอ่านี่เลยอยู่ครบนะคะ ทุกเม็ดนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะคันนี้สวยมากๆเลย แล้วก็มานี่ก่อนค่ะซอกประตูนะคะ ซอกประตูของคันนี้นะคะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ซอกประตูนะคะคันนี้เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ สวยมากๆเลยอ่ะด้านข้างก็เนียนๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สวยมากๆนี่เลยสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงาน ข้างหลังนะคะ ท้ายสวยๆไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามุดนิดนึงเนาะนี่มียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะโครงข้างล่างก็สะอาดนะคะ ไม่เคยตัดต่อไม่เคยตัดแต่งมาแน่นอนนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์สภาพดีนะคะอ่าแล้วก็อ่าเหมือนเจ้าของเก่า ดูแลดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนาะทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ฝั่งทั้งซ้ายทั้งขวาเลยสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยบุบเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าใครได้ไปคือโคตรคุ้มนะคะคันนี้คุ้มมากๆนะคะ สวยจริงนะคะ สวยจริงอะไรจริงนะคะ นี่เลยแล้วก็รอยอาร์คด้านนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูจะได้ครบทั้งสองด้านนะคะ นี่อยู่ครบทุกเม็ดนะคะคันนี้เดิมๆนะคะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำไม่เคยไฟไหม้มาแน่นอนนะคะ นี่เลยน็อตทุกตัวอยู่ครบนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดสวยๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมีชุดเครื่องมือให้ครบเลยนี่เลยอ่ะมีให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันดีกว่า ภายในของคันนี้นะคะ สวยแล้วก็สภาพดีมากๆเลยนะคะเบาะแคปนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สภาพดีมากเลยนะคะอ่าแล้วก็เบาะด้านหน้านะคะ เป็นเบาะผ้าสภาพนี่คืออย่างนี้เลยนะคะ ดีมากๆเลยอ่ะคันนี้จะได้เป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะคะ มี Voice Control ให้ด้วยอ่ะแล้วก็ตัวเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ คันนี้นะคะตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็คือสภาพดีมากๆเลยนะคะ นี่เลย มีที่เก็บของให้เยอะนะคะคันนี้มีชุด ชุดคู่มือให้ครบเลยด้วยนะคะ ด้านบนเดี๋ยวเราพาไปดูด้านบนนะคะ ด้านบนของคันนี้นะคะ กระจกจะเป็นกระจกตัดแสงนะคะ แล้วก็มีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะคะ นี่เลย พวกระบบไฟก็คือใช้งานได้ปกติเลยนะคะไมล์ของคันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น ต้นๆนะคะ หาแล้วตกปีละประมาณ สองหมื่น นะคะ เป็นรถใช้งานแต่สภาพดีมากๆเลยนะคะยังกับรถป้ายแดงเลยเดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าห้องเครื่องนะคะสวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมนะคะ สตาร์ทติดง่ายเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วนะคะ เรามาดูตัวคานกันต่อนะคะ คานของคันนี้นะคะ คานเดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ คานสวยๆเลยนะคะ ไม่เคยชนมาแน่นอนนะคะน็อตทุกตัวอยู่ครบนะคะ สวยมากๆเลย ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ฝั่งขวาก็เหมือนกันนะคะน็อตฝากระโปรงก็เนียนๆเลยนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะฝากระโปรงเดิมนะคะ มีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยสติกเกอร์ก็คือยังอยู่ครบนะคะ ทางเรานะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้าก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลด้วย สวยๆแบบนี้นะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่เราไม่ขายเราขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลดให้ไปเลย สามหมื่น บาท ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะผ่อนเพียง แปดพัน ต้นๆ ตลอดอายุสัญญานะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ ซื้อสดไม่เก็บแบตแน่นอน แล้วก็จะส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วย รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า สองร้อย จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด เอ ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอน สำหรับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเรานะคะ ทางเรามีสี่เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok อีกสองช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลยนะคะ ใครอยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตานะคะ มาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสอง